แล้วทำไมเราถึงจะต้องมีพรรคการเมืองหรือบางทีถ้าเอาเหตุปัจจัยได้รับเลือกไปมีตำแหน่ง อ่าก็ ทำไมเราจะต้อง จะต้องมีสิ่งนี้นะ คือที่จะต้องมีสิ่งนี้คือเรามีประสบการณ์ เรามีประสบการณ์ว่า เรามีประสบการณ์ว่าตั้งแต่เราทำงานช่วยเหลือประชาชนมาเนี่ยนะร่วมแรงร่วมใจกันมาอโศกก็ทำมาห้าสิบกว่าปีผมก็นะเรียนรู้กับอโศกแล้วก็มาบริหารกลุ่มแพทย์วิถีธรรมเรานะครับ ร่วมแรงร่วมใจกับทางญาติธรรมนักบวชญาติธรรมชาวอโศกแล้วก็ทางจิตอาสาเราเนี่ยก็ประมาณสามสิบปีกว่าสามสิบปีที่เราทำกันมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราพบก็คือว่า สิ่งดีๆที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของประชาชนเนี่ยนะครับ เราขับเคลื่อนช่วยเหลือประชาชนเนี่ยบางคราว บางคราวเราไปพบกับ นะนักการเมืองหรือข้าราชการที่ไม่ดีเนี่ยที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะขับเคลื่อนนะไปช่วยเหลือประชาชนได้ยากนะครับอย่างนี้เป็นต้นเราก็เห็นแล้วอ๋ออันนี้มันจะติดขัดเพราะท่านก็จะไม่เข้าใจนะมันก็เกิดความติดขัดขึ้น แต่บางคราวนะเราไปพบกับนักการเมืองที่ดีนะข้าราชการที่ดีปรากฏว่าเออสานพลังกันแล้วเกิดการเชื่อมต่อขับเคลื่อนไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นประโยชน์ของประชาชนก็มากขึ้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เราก็เลยเข้าใจเราก็เข้าใจชัดเจนว่าอ๋อ อำนาจของนักการเมืองของข้าราชการนี่นะอำนาจหน้าที่ต่างๆเนี่ยบทบาทหน้าที่หรืออำนาจหน้าที่ นะของนักการเมืองหรือของข้าราชการต่างๆเนี่ยมีผลนะต่อการขับเคลื่อนสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปช่วยเหลือสังคมเพราะอะไรครับเพราะว่านักการเมืองหรือข้าราชการเนี่ยนะจะเป็นผู้ที่กำหนดนโยบายมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบายทิศทางในการ พัฒนานะจะส่งเสริมอะไรจะไม่เห็นดีด้วยกับอะไรจะส่งเสริมอะไรพัฒนาอะไรก็กำหนดนโยบายทิศทางได้และมีหน้าที่ที่จะอนุญาตอนุมัตินะในการทำหรือไม่ทำสิ่งใดอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการที่ดีก็จะอนุมัติอนุญาตส่งเสริมในการทำนะกิจกรรมการงานที่มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะแต่ถ้าเป็น นะนักการเมืองข้าราชการที่ไม่ดีนะเขาก็จะไม่ได้เห็นดีด้วยนะครับก็จะไม่มีความเข้าใจในกิจกรรมการงานที่ดีก็ไปอนุมัติกิจกรรมการงานที่ไม่ดีก็มีนะที่มันผ่านมานี่เราพบทั้งหมดเลยว่าเออนะมีโครงการหลายโครงการที่เป็นสิ่งที่ดีที่นักการเมืองหรือข้าราชการเนี่ยทำขึ้นไปเราก็เห็นดีด้วยนะเราก็ส่งเสริมสนับสนุน นะแล้วก็มีบางโครงการนะที่มันเป็นโครงการที่ดีน้อยนะมันดีน้อยอย่างนี้เป็นต้นจริงๆแล้วมันมีโครงการที่ดีมากกว่านั้นน่ะควรจะไปทำที่ดีมากกว่านั้นแต่เขาก็ไปส่งเสริมอะไรที่ดีน้อยนะที่เขามีผลประโยชน์ร่วมหรือคนที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองนั้นน่ะมีผลประโยชน์ร่วมอย่างนี้เป็นต้นหรือบางโครงการนี่เป็นโครงการที่ไม่ดีด้วยซ้ำ นะเป็นโครงการเป็นกิจกรรมที่ไม่ดีด้วยซ้ำแต่เขาก็มีอำนาจอนุมัติก็อนุมัติก็ก็ทำไปจนเกิดผลเสียก็มี หรือ นะตัวโครงการเป็นตัวโครงการที่ดีแต่นักการเมืองหรือข้าราชการหรือคนที่เกี่ยวข้องที่ไปทำเนี่ย เป็นคนที่ไม่ดีไม่มีศีลอย่างนี้เป็นต้นนะก็เกิดการฉ้อโกงเกิดการทำสิ่งที่ไม่ดีขึ้นในสิ่งนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะแทนที่จะทำให้เกิดสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ด้วยใจที่บริสุทธิ์มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะคำตอบมันอยู่ที่คน สรุปแล้วคำตอบมันอยู่ที่คนน่ะนะถ้าคนเป็นคนดีเนี่ยไปทำการงานอะไรมันก็ดีไปหมดน่ะเพราะเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับตนเองและผู้อื่นอย่างถูกตรงตามธรรมนะอย่างดีงามแท้ๆเลยแต่ถ้าคนที่ไม่ดีเนี่ยนะไปทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยทำไมเราถึงมาทำการเมืองนะมาเป็นนักการเมืองนักธรรมะทำไมต้องมาเป็นนักการเมืองเนี่ยก็เพราะว่ามันจะทำให้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เรา ได้เรียนรู้ได้ฝึกฝนได้มีความรู้ความสามารถเนี่ยเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์เนี่ยหรือเราขับเคลื่อนมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปช่วยเหลือประชาชนได้มากกว่าเดิมได้มีประสิทธิภาพกว่าเดิมนั่นเองเพราะชีวิตเราเกิดมาแล้วก็ตายมันจะไปได้อะไรมันก็สุดท้ายชีวิตก็ผ่านไปวันๆผ่านไปวันๆแล้วสุดท้ายก็ตายไปก่อนที่เราจะตายไปเนี่ย วันเวลาที่ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันนั้นมันควรจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมให้ได้มากที่สุดดังที่พระเจ้าตรัสว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ สาวกทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ